สวัสดีครับเช้าวันศุกร์นะ สบายสบายกับน้าเล็กอีกแล้ว เช้ากาแฟสักแก้วหนึ่ง ดื่มกาแฟแต่เช้าก่อนที่จะไปราชการตรวจรับนักเรียนจ่าที่ โรงเรียนชุมพลทหารเรือนะ เนี่ย ตื่นเช้าก็มารับบรรยากาศสบายๆสูดโอโซนกันหน่อย ที่ไหนฝนตกกันบ้าง สัตหีบเราตกเมื่อเช้ามืดนะ กลางดึก ก็ ตกพอได้ชุ่มฉ่ำไม่ได้หนักอะไรนักหนา ก็ เย็นสบายดี นะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศยามเช้ากัน เนี่ยบรรยากาศยามเช้าที่ แฟลตอาคารพักนะของน้าเล็กตรงเนี้ย ก็ เป็นอาคารพักที่อยู่ ริมน้ำนะ <laughs> คือเราขุดคลองเข้ามามันก็เลยเป็นริมน้ำที่แบบ บรรยากาศดีมากๆ ดูครับเป็นคลองยาวไป ตรงนู้นก็จะเป็นบ่อใหญ่นะ ก็น้ำลึกพอสมควรนะ เมตร 2 เมตรนะ ปีนี้ก็ถือว่า เก็บกักน้ำได้พอสมควรนะ ไม่แห้งเกินไปเพราะบางปีก็จะแห้งขอดเลยเดินข้ามได้สบาย เนี่ย ก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะ มีปลาเยอะ มี เต่า นะมาอาศัยอยู่มีเป็นแหล่งตัวเงินตัวทองถือว่าเยอะแยะมากมาย ก็ถือว่าระบบนิเวศดีมาก น้ำใสสะอาด นู่นนะ กำลังว่ายมาอยู่ เรามาอยู่ที่นี่แล้วก็ปลูกต้นไม้นะ มีขนุน มีกล้วยมีมะตูมมี มะขามนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไม้ประดับต่างๆตระกูลพวกตะแบกแล้วก็ พุทราไทยเรานะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ป่าตะเคียนนะซึ่ง ถือว่าเป็น ป่าที่ อุดมสมบูรณ์นะ ถือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของพวกเราเลยนะ ฝนตกเยอะๆก็จะเป็น แหล่งเก็บเห็ดเลย ปีหนึ่งจะ เก็บเห็ดกันประมาณสัก 8-9 เดือนเลย สุดยอด